ดูครับ โอ้ยนะเห็นอะ ฝูงปลากดครับโอ้โห เป็นก้อนเลยอะ ตัวไม่โต ดำๆนะครับฝูงปลากดกลางคลองเป็นฝูงเลย เห็นป่ะ <laughs> เฮ้ยปลากดมาแล้วมันลงอะนะ นวมันยาวไปนู่นน่ะ ตรงน้ำก็เผื่อมอะ น้ำก็เผื่อมนนก็มี ฝูงปลากดครับปลากดขี้ลิงเข้าคลอง ไหน เห็นอ่ะ ไหนอ่ะ โอ้นี่ครับ ขึ้นมาเห็นตัวเลยนะ ไม่ชัดอ่ะ <laughs> ตัวไม่โตอ่ะแต่เยอะ เป็นฝูงเลย ไปเป็นทางเลยอ่ะ
พอเรามามันลง
จริง